มีความรู้น้อย ใช่ว่าจะด้อยค่า และนี่คือนิทานเรื่อง หมาจิ้งจอกกับแมว กาละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ยังมีหมาจิ้งจอกตัวหนึ่ง ซึ่งหมาจิ้งจอกตัวนี้ มันคิดว่าตัวมันนั้นแสนจะฉลาด เพราะรู้จักวิธีเอาตัวรอดจากศัตรูถึงหนึ่งร้อยวิธี มันจึงเที่ยวคุยโวโอ้อวดต่อบรรดาสัตว์ต่างๆในป่า และวันนี้ก็เช่นกัน มันได้มาเจอหมู เมื่อมันเดินเข้าใกล้หมูตัวนี้ ในใจมันคิดว่าเจ้าหมูมันช่างอ้วนท้วนยิ่งนัก คงจะหนีจากศัตรูลำบากเมื่อยามมีภัย มันจึงตรงเข้ามาพร้อมกับสั่งสอนพร้อมคุยโวว่า
ฮะเจ้าหมู อ้วนๆแบบเจ้าเนี่ย คงจะวิ่งหนี หรือว่าหลบศัตรูลำบากใช่ไหม วันนี้ข้ามีวิธีมาสอนเจ้าสักหนึ่งวิธีหนึ่ง ง่ายมาก เจ้าก็แค่ขุดรูรอเอาไว้ เวลาศัตรูมา เจ้าก็แค่หลบไปอยู่ในรู ไม่ต้องวิ่งหนีให้เหนื่อย <laughs> เห็นไหม บอกแล้วข้าฉลาด
แล้วสักพักเจ้าหมาจิ้งจอกจึงเดินจากไป
ฮะ เจ้าจะบ้าเหรอเจ้าจิ้งจอก เจ้าให้ข้าขุดดินแบบเจ้าได้อย่างไรกัน ข้าเป็นหมูนะ แต่ข้าก็มีวิธีของ อ้าว ไปเฉยเลย พูดพูดพูดแล้วก็ไป
ณอีกพื้นที่หนึ่ง เจ้าหมาจิ้งจอกได้มาเจอกับปลาตัวนี้ มันจึงค่อยๆก้มลงมามองปลา พร้อมกับคิดในใจว่า เจ้าปลาตัวนี้ช่างดูตัวเล็กยิ่งนัก คงจะอยู่อย่างลำบาก เพราะต้องคอยหลบจากศัตรูตัวใหญ่ๆ มันไม่รอช้า จึงเข้ามาคุยโวโอ้อวดพร้อมกับสั่งสอนปลาตัวนี้ว่า
อ่า เจ้าปลาตัวน้อย เจ้านี่ช่างตัวเล็กนัก มันอันตรายรู้ไหม เวลาต้องพบเจอกับศัตรูตัวใหญ่ๆมากๆน่ะ แต่ไม่เป็นไร ด้วยความฉลาดของข้า ข้ามีวิธีเป็นร้อยวิธีเลยนะ สำหรับการเอาตัวรอดน่ะ วันนี้ข้าใจดี ข้าจะมาสอนเจ้าสักหนึ่งวิธีแล้วกัน ฟังนะ เอ่อ เจ้าเนี่ย ลองทำเสียงเห่าหรือเสียงหอนออกไปสิ ด้วยเสียงเห่าและเสียงหอนเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูจินตนาการไปเองว่า มันกำลังพบเจอกับสิ่งที่ใหญ่โตนัก ทำให้มันกลัวและก็วิ่งหนีหายไปเองเลย <laughs> ง่ายมากใช่ไหม อย่าลืมนำไปใช้ล่ะ เอาล่ะ ข้าต้องไปแล้ว ไปก่อนนะ
แล้วสักพักเจ้าหมาจิ้งจอกจึงเดินจากไป
ฮะ ให้ข้าเห่าแบบเจ้าเนี่ยนะ เจ้ารู้ไหมว่าข้าเป็นปลา มันเห่าไม่ได้ บ้าจริงๆเลย แต่ข้าก็มีวิธีอะอ้าว ไปอีกแล้ว ยังไม่ทันได้พูดเลย
และเป็นอีกพื้นที่หนึ่ง พื้นที่แห่งนี้เจ้าหมาจิ้งจอกได้มาเจอกับแมวขาวตัวนี้ และเช่นเคย มันกำลังจะพูดคุยโวโอ้อวดต่อแมวถึงวิธีการเอาตัวรอดหนึ่งร้อยวิธีของมัน แต่ทว่า ในเบื้องหลังของหมาจิ้งจอกตัวนี้ ได้ปรากฏร่างหมากำยำร่างใหญ่ ซึ่งเป็นหมาล่าเนื้อ นิสัยของหมาล่าเนื้อนั้นดุร้ายและชอบทำร้ายสัตว์ตัวอื่นๆ พร้อมทั้งจับสัตว์ตัวอื่นมากินเป็นอาหาร ในขณะนั้นเอง เจ้าแมวและหมาจิ้งจอก ได้มองเห็นศัตรูตัวนี้ และด้วยสัญชาตญาณของแมวหนึ่งเดียว แมวขาวไม่รอช้า มันจึงรีบวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อเอาชีวิตรอดในทันที แต่ทว่ามันหันมามองหมาจิ้งจอกตัวนี้ ซึ่งกำลังยืนงงๆอยู่ ด้วยความเป็นห่วง เจ้าแมวขาวจึงตะโกนออกมาว่า
เร็วเข้าเจ้าจิ้งจอก เจ้ารีบหาวิธีเอาตัวรอดสักวิธีหนึ่งก่อนที่จะไม่ทันการเร็วๆ
แต่ทว่าหมาจิ้งจอกกลับลังเลว่าจะใช้วิธีไหนดีนะในการเอาตัวรอด มันตัดสินใจไม่ได้สักทีหนึ่ง ในขณะนั้นเอง เจ้าหมาล่าเนื้อไม่รอช้า จึงรีบกระโจนเข้าตะครุบตัวหมาจิ้งจอกไว้ ณ เวลานั้น เจ้าหมาจิ้งจอกได้อยู่เบื้องใต้ของหมาล่าเนื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นหมาล่าเนื้อได้จัดการสังหารหมาจิ้งจอกในทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มีความรู้น้อยแต่เอาตัวรอดได้ ยังดีกว่ามีความรู้มากแต่เอาตัวไม่รอด เพราะทุกวันนี้นะครับในชีวิตจริง ไม่ว่าใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเรียนจบสูงมาแค่ไหน จะมีความรู้มากน้อยเพียงใดนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถนำความรู้นั้น ใช้ประกอบอาชีพหรือว่าใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ ทุกคนก็ล้วนแล้วแต่มีคุณค่าเหมือนกันทั้งนั้นเลยครับ อย่าได้ดูถูกคนอื่นเป็นอันขาดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับที่นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ